กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด หนึ่งปีนี้เพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขท่วมทนได้สร้างบุญญา น้อมถวายกฐินทุกทุกวัดด้วยความปลื้มใจ กลั่นเป็นบุญใสๆสุขใจจังได้ทำบุญนี้ กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด หนึ่งปีนี้เพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขท่วมทนได้สร้างบุญญา ฟื้นฟูพระศาสนาด้วยศรัทธาสามัคคีบุญกฐินปีนี้สร้างความดีไปทั่วแผ่นดิน กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด หนึ่งปีนี้เพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขท่วมทนได้สร้างบุญญา เราทั้งหลายทอดกฐินมหากาลทานร่วมสืบสานประเพณีนี้ให้ยาวนานช่วยบำรุงพระศาสนารุ่งเรืองทั่วลา บุญใหญ่ปีนี้ทั่วไทยเปรมปรีสุขีตลอดไป กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด หนึ่งปีนี้เพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขท่วมทนได้สร้างบุญญา
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวะระภุสัง
กฐินะจีวะระภุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัส
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจทอดกฐิน
ได้ตั้งใจทอดกฐิน
สร้างมหากาลทานในครั้งนี้
สร้างมหากาลทานในครั้งนี้
ผ้ากฐินธรรมกับทั้งผ้าอานิสสัสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของและศิษยานุศิษย์วัดธรรมกายและญาติธรรมทุกท่านทุกคน ผู้ประกอบด้วยศรัทธาสุสาหะได้พร้อมเพรียงกันมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาต้นไตรมาสในอาวาสนี้
กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด หนึ่งปีนี้เพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขทนทนได้สร้างบุญญา
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
จตุปัจจยาทีนิ
จตุปัจจยาทีนิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย เครื่องไทยธรรม เครื่องไทยธรรม มีปัจจัยสี่เป็นต้น มีปัจจัยสี่เป็นต้น
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบ
มาเอาบุญ กฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขท่วมทนได้สร้างบุญญา เราทั้งหลายทอดกฐินมหากาลทานร่วมสืบสานประเพณีนี้ให้ยาวนานช่วยบำรุงพระศาสนารุ่งเรืองทั่วลา บุญใหญ่ปีนี้ทั่วไทยเปรมปรีสุขีตลอดไป กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขท่วมทนได้สร้าง
ทอดกฐินวัดศิริธรรมวนารามเอาบุญมาฝากนะคะ สาธุ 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 รวย
ตบมือหน่อยครับ